สวัสดีค่ะ มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะ กับบล็อก Beauty by Orangina นะคะ วันนี้นะคะส้มก็มีทรงผมอีกทรงหนึ่งนะคะ ที่เหมาะมากๆกับซัมเมอร์นี้นั่นเอง แล้วก็วิธีการทำนั้นง่ายมากๆค่ะ วันนี้นะคะส้มจะสอนอาถักเปียนะคะ แล้วก็ขดให้มันเป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็แค่นั้นเองเสร็จแล้ว แล้วก็จะเป็นทรงผมที่น่ารักมากๆ ดูแบบสไตล์เกาหลี ถ้าใครชอบสไตล์เกาหลีนะ ทรงผมนี้เหมาะเลยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีการนะคะ ถ้าใครถักเปียเป็นอยู่แล้วก็คิดว่าคงจะไม่ยากนะคะ โดยที่ส้มจะจับผมมาส่วนหนึ่งนะคะ อาจจะแบบเว้นเว้นผมส่วนหน้าเอาไว้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเอาเก็บขึ้นมาทั้งหมดนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่ว่าส้มชอบปล่อยให้ผมมันปิดแก้มนิดนึงว่าเป็นคนแก้มเยอะนะ อ่ะก็แบ่งมาผมส่วนหนึ่งประมาณนี้นะคะ นี่ หลังจากนั้นก็เริ่มถักเปียได้เลยค่ะ ก็เป็นการถักเปียสาม แฉกปกติเลยเหมือนที่เราถักเปียทั่วๆไปเลยค่ะนะคะ วิธีการอย่างนี้ก็คิดว่าคงทำกันได้อยู่แล้วนะคะ ก็นี่ ก็ถักเปียไปเรื่อยๆนะคะ พยายามดึงเปียให้มันแน่นๆนิดนึงนะคะ เวลาขดออกมาแล้วมันจะได้ดูสวย เอาละค่ะ เราจะถักเปียจนถึงปลายผมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เอายางเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ รัดเอาไว้ให้แน่นค่ะ เอาละค่ะ พอเราถักเปียแล้วก็มัดผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาขดเปียกันละนะคะ ให้มันเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วกะประมาณว่าเดี๋ยวให้ดอกไม้จะอยู่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดเขาเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นก็นำเปียนะคะ ม้วนขดไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้ นะคะ ค่อยๆขดเขานะคะ แบบนี้ อ่า ให้อยู่แกนข้างนอกนะคะ ปั๊บ นี่ก็ขดอย่างนี้ไปนะคะ ทีนี้ในส่วนของผมที่เหลือเนี่ยที่เราได้ทำการรัดยางไว้แล้วก็เป็นเศษปลายผมนี้นะคะ เราก็จะซ่อนไว้ข้างใน ข้างใต้ แกนดอกไม้นะคะ นะคะ เราจะใช้กิ๊บดำนะคะ เก็บปลายผมของเราที่ทำการซ่อนเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นั่นเอง อ่า ปึ๊บ นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ เปียขดดอกไม้แบบนี้ทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วด้วยแล้วก็ดูน่ารักด้วยเห็นไหมคะ อ่า แต่เผอิญว่าผมส้มเป็นคนที่ผมค่อนข้างดำมันก็เลยอาจจะไม่ไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นผมไฮไลท์มาเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะคะ ก็นี่ก็เป็นอีกทรงผมหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครถักผมเปียเป็นอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห สบายมากๆเลย แล้วก็ทรงผมนี้จะเหมาะกับซัมเมอร์นี้มากๆนะคะ แล้วก็เอาไปแต่งตัวกับสีสันเสื้อผ้าสีสันสดใสแบบนี้ก็ได้นะคะ ชมพูจะก็จะดูเป็นผู้หญิงหวานขึ้นตั้งเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็เอาล่ะ ก็เป็นอีกทรงผมหนึ่งที่อยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ กับเคล็ดลับดีๆในการทำผมที่ทำได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ทำได้ง่ายออกมาสวยดูดีด้วยค่ะนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากทรงผมน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้ให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ ก็เข้ามาคุยกันได้ใน Facebook ของส้มนะคะ ตรงนี้เลย หรือจะใต้คอมเมนต์ใน YouTube นี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ